มณฑลทหารบกที่ 29 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร เปิดโครงการปลูกจิตสำนึกของประชาชนในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รุ่นที่ 2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2563 ที่ศูนย์ฝึกอบรมมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกฤษณ์ศรีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ร่วมพิธีเปิดโครงการปลูกจิตสำนึกของประชาชน ในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 กันยายน 2563 โดยมีนายชัยมงคล ไชยรบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเป็นประธานพิธี มีผู้ปกครองและนักเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเข้าร่วมโครงการสำหรับการจัดโครงการดังกล่าวเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความจงรักภักดี เทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรักความสามัคคี ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตให้แก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนอื่น และรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้มีความรักชาติ มีความภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ประชาชนเกิดจิตสำนึกในการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในการนำเทคโนโลยีและการสื่อสารบนโลกโซเชียล ให้มีการเผยแพร่พระราชกรณียกิจและความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน